ครับผม <laughs> หลังสงกรานต์ครับหลังสงกรานต์ ไม่ไปไหนแล้วครับก็อยู่กันที่มาร์คทีเหมือนเดิมนะครับแถวอำเภอจตุรพักษ์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด พอดี FC ให้เข้ามาดูรถของมันช้าครับ ช้า slow เหลือเกินว่าอย่าหายิ่งร้อนๆมายิ่งช้าไปใหญ่ โอ้มาถึงรถก็ดูไม่เจอนะครับ นี่คือหน้างานนะครับจะไปถมที่ สุดยอดสุดยอดกับรถนี่ดูดิฮะเอว เดี๋ยวต้องแจ้งให้เสียเขาบูรณาการกันหน่อยแล้วล่ะ อย่างว่าเนาะเร่งงานเร่งการกัน มาถึงก็ทำการวัด pressure นะครับ เหมือนเดิมนะฮะตอนนี้ <laughs> สัญญาณ pilot ไม่ถึงดีเท่าไหร่ก็ทำการปรับแต่งจูนเข้าไปนะครับ นี่ฮะ แล้วก็มาวัดที่ main นี่แหละครับ ตัว main ข้างล่าง2ตัวนี่ pressure ตัดที่ 3,500 psi ทั้ง2ลูกนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับมาทำการปรับแต่ง ก็ที่วาล์วเหมือนเดิมนี่แหละครับ นี่นะฮะ main วาล์วเราแต่ละตัวนะครับตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวโน้นนะครับตัวโน้นอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ปรับแต่งขึ้นมา เดิมทีก็คือเลี้ยวไม่ได้เลยแหละครับ มาถึง pressure ต่ำมาก ก็เลยทำการจูน ปรับแต่ง pressure เสร็จก็จูน flow นี่แหละครับ จูนอัตราการไหลตรงนี้ นะฮะแต่ตัวนี้ก็โดยการขันเข้าไป ขันเข้าไปนะครับ ทั้งสองลูกนะครับปรับเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งรอบ ก็ทำให้รถสามารถเลี้ยวได้นะครับเลี้ยวเพิ่มเติมขึ้นได้ นะฮะ ก็ ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับ จากรถที่ไม่เลี้ยวเลย เป็นงานปรับแต่งนะครับ นี่นะครับ นะครับก็เลี้ยวได้นะฮะ โอเคฮะ โอเคเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ เอาละฮะ นี่ฮะ โอเคเลี้ยวได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ตัวยก ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจชี้เป้าแล้วก็ปรับแต่ง รถ อาการที่แจ้งไป1เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้นะครับ2ตัวยกช้ามุงกีช้า นะฮะ แขนเข้าก็ช้าทั้งระบบนะครับ วิธีแก้ไขก็ทำการวัด pressure ปรับแต่งสัญญาณ pilot ที่500 psi นะครับแล้วก็ปรับ main relief ทั้ง2ลูกฮะ อันดับที่3ก็ปรับ flow นะครับปรับ flow ที่ regulator <laughs> สูตรเดิมๆนะครับโอเคลงมือทำงานได้นะครับ สำหรับระบบการรั่วซึมนี่ก็เดี๋ยว ให้มีเวลาก็ค่อยเข้าไปจัดการใหม่อีกทีนึง ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามกันตลอดมาขอบคุณท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดติดตามค่ายส.สังหารด้วยนะครับ วันนี้ก็เจอกันหลังสงกรานต์นะครับ ลุยปรับแต่งกันนิดนึง ร้อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม